อ่าสวัสดีครับผม วันนี้เราก็ อยู่กันบนดอยอินทนนท์แล้วนะครับ นี่อันนี้เป็นวิวหน้า กิ่วแม่ปานครับผม อากาศก็ประมาณสิบกว่าองศานะครับ ความสูงจากระดับน้ำทะเลก็ประมาณ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ครับ วันนี้เราจะมาเปิดแบบที่กิ่วแม่ปานกันนะครับ นี่ค่าความสูงเห็นไหม อันนี้ก็วิวครับผม วิวบริเวณหน้าทางเข้านะครับ เย็นฉ่ำ สบายครับ เดือนพฤศจิกายนครับ ต้นเดือน อืม เดี๋ยวเข้าไปครับ ว่าจะเป็นไงบ้าง ลุย นี่นะครับ เส้นทางศึกษาธรรมชาติกิ่วแม่ปาน เปิดหกโมงเช้านะครับ ปิดสี่โมงเย็น ห้ามนำสัตว์เลี้ยง ห้ามนำอาหารเข้าไป ห้ามส่งเสียงดัง
กินน้ำก่อนกินน้ำเข้าห้องน้ำอยู่
อุณหภูมิที่นี่นะครับ สิบสาม องศานะครับ อุณหภูมิ ช่วงต้นเดือนพฤศจิกายน อืม นี่ อุปกรณ์พร้อมครับคนนี้ ไม้เทรคมีน้ำแข็งให้ด้วย <laughs> นี่ครับ แล้วก็ติดต่อเจ้าหน้าที่อย่างนี้นะครับ เพื่อเดินเข้า เดี๋ยวไปดูกัน นี่นะครับ ค่าบริการก็กลุ่มละสองร้อยนะครับผม ก็ลงชื่อแล้วก็
ครับผมสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับผม
ผมชื่อสมเกียรตินะผู้นำเที่ยวเฉพาะถิ่นเส้นทางศึกษาธรรมชาติเส้นทางของเราระยะทางประมาณสามกิโลเมตร
ครับ ครับผม
ครับใช้เวลาเดินประมาณสักสองชั่วโมงละ
ครับ
อ่าเริ่มแรกนี่ก็จะอยู่ในป่าทั้งหมดเลยหนึ่งกิโลเมตรโดยประมาณอ่าช่วงที่สอง ก็จะเป็นป่าอ่าเป็นวิวทั่วไปกว้างๆสวยๆจุดที่แปดเนาะ
อืม
เดินบนสันเขาเรื่อยๆกุหลาบพันปีกวางผาพวกนี้
อืมครับผม
ครับเมื่อวานเจออยู่เมื่อวานนักท่องเที่ยวได้สวยมากภาพ
เจอกวางผาแล้วครับ
ใช่ เราเจอตรงนี้แหละ
โอกาสเจอน้อยใช่ไหมครับ
น้อยมากน้อยโอ้โหน้อยมากนะสุดท้ายก็จะเข้าป่ามันช่วงไหน
อืม
ครับไม่ทิ้งขยะไม่ส่งเสียงดังไม่นอกเส้นทางไม่สูบบุหรี่ไม่เด็ดดอกไม้วันนี้นะเราช่วยกันรักษาป่าครับ
ครับ ครับผม ครับ
ครับผมโอเคถ้าพร้อมเราเดินนะครับ
ลุยกันเลย
ครับผม
ไม่เป็นไรมั้ง เอามาก็ได้ เพื่อไหม อืม <laughs> ใครเป็นโรคพวกนี้ห้ามเดินนะ
สิครับหัวใจคือพอคนนี้นะ อ่าเดี๋ยวเราเดินเราจะออกมาตรงนี้
ครับผม
ครับ
ตอนแรกไม่เป็น
ตอนแรกไม่เป็นใช่ไหม อาจจะเป็นตอนนี้
อีกสักพักหนึ่งคงจะเป็นแล้วนะ
แรกๆอาจจะเหนื่อยครับเพราะว่ายังร่างกายยังปรับตัวไม่ได้อ่า
อ่าใช่ใช่ยังไม่เข้าที่ยังไม่เข้าที่ ลองสัก สิบนาทีโอเคแล้ว
อืม โหนี่คนก็เยอะตั้งแต่ต้นเดือนเลยเนาะ
ครับผม ก็เรื่อยๆอยู่นะ
ครับผม
จะเยอะจริงๆคือ
ธันวาครับ
โอ้โหตรงนั้นนี่ที่รอรอนานอยู่นะถ้ามาช้านะ
แน่น อ่าใช่ครับคิวยาวเหยียดเลย
เออคิวยาวเลยครับ
เฮ้ย เนี่ยครับจะมีเก้าอี้ให้พักตลอดทาง
อ่ามีไว้ให้ภาพอยู่
เหนื่อยก็พักได้ตลอด
ใช่ครับ
เหนื่อยบอกนะครับคนหลัง <laughs> แล้วปกตินี่เดินกี่รอบครับพี่
อ่า ถ้าช่วงนี้ก็ ถ้าได้เบอร์ต่ำๆก็จะประมาณสองรอบ
อ๋อ
แต่ถ้าสิ้นปีโอเคครับสามถึงสี่
อืมอืม
อ่า เพราะว่าช่วงนั้นคนเยอะ
ครับผม
ครับ
ไกด์อาจจะไม่พอใช่ไหม
อ๋อใช่เลยไม่พอครับ
อ๋อ
ไม่พอเลยช่วงนั้นนะ
ต้องรอคนแรกกลับมา
เออใช่ใช่
เพราะเขาไม่ให้เดินคนเดียวด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยครับ
ต้องมีไกด์ตลอด
ครับทุกกลุ่มที่เข้ามานะ
ครับผม
ครับ
อ่า เออเหนื่อย พอได้อยู่
อ่าเดี๋ยวอย่างนี้สบายแล้ว
ทางลงทางลง
ครับ
มีไม้เทคด้วยไงพร้อม นี่คนหลังนะมีไม้เทคด้วยนะฮะ <laughs> ไม่ต้องกังวลนะครับ ว่าจะเดินไม่ไหว เพราะว่าพักได้ตลอดทาง
ใช่ครับได้เดินค่อยๆเดิน ค่อยๆเดินไป
อากาศก็เย็น
ครับ
ทำให้เหนื่อยช้าลง
ครับ
หรือเปล่า ต้องมาลองดูครับ ใครไม่เคยลองต้องมาลองดู
ใช่ใช่ นั่นแหละผมบอกว่าต้องมาลองด้วยตัวเอง
ใช่
ต้องมาเดินด้วยตัวเองที่จะรู้
เออ
อ่ามีนักเที่ยวบางคนนี่ มาถึงตรงที่เราลงชื่อเมื่อกี้นะ
ครับผม
บอกว่าไหวไหวโอเคนะไม่เป็นไร
สรุปว่า
อ่าผมบอกว่าความสูงระดับนี้มันไม่เหมือนอยู่ที่บ้าน
อ่าใช่
ความสูง
ที่บ้านเดินพื้นทั่วไปก็เดินได้
ได้ แล้วที่คุณบอกว่าไหวไหวนี่ คุณต้องคิดว่า ความสูงระดับน้ำทะเลมันเท่าไหร่
ครับผมสอง
แล้วตอนนี้มันเท่าไหร่
สองพันกว่า
ใช่คุณ
แล้วเดินทางชัน
ถูกต้องนั่นแหละมันไม่ไหวนะ
<laughs> ครับผม
<laughs> ถ้าไม่ฟิตจริงๆไม่ไหวครับ
อืม แต่ก็ไม่เป็นไรก็พักได้ตลอด
อ่าใช่ ไม่ไหวแต่เราไม่ต้องรีบ
เออ
ถ้าไม่ไหวเราก็ค่อย step ไปเดี๋ยวมันก็โอเคนะ
ครับผม
ครับ
ลุยกัน เนี่ยมีได้ยินเสียงน้ำแรงลำธารตลอดเวลานะครับ เย็นด้วย ไม่ร้อนนะ เหงื่อไม่ออกแน่นอน
ถ้าไม่ออกครับ
<laughs> เออ
ถึงไม่ออกเดี๋ยวไปถึงจุดชมวิวลงพัดเดี๋ยวหายหมดแล้ว
เออ มันจะชื่นใจ
ไม่หมดครับ
ได้ยินเสียงอะไรไหมครับ โอ้ น้ำตกลานเสด็จนะครับ สวยมากครับผม โอ้ สุดยอด น้ำใสมากครับ ใสกิ้งเลย อืม แล้วก็ลงไป น้ำแรกเขาเรียกว่าน้ำแรก นี่ครับน้ำตกลานเสด็จนะครับกลางเลย สวยครับ เดี๋ยวก็เดินต่อครับผม เดินมาได้สักประมาณสิบกว่านาทีครับ ทางเดินก็สวยงามครับ ป่าเขียวชอุ่ม สุดยอด สบายครับ ทางเดินก็ชิวๆนะ ชันบ้างไม่ชันบ้าง สบายสบายครับ ใครไม่เคยลองก็ลองมาเดินดู อากาศเย็นอย่างนี้ สนุกครับสนุก แนะนำเลย นั่งพักไหมครับ มีที่นั่งพักตลอดทางครับ ไม่ต้องกังวล <laughs> โอ้ อากาศดีจัง นั่งข้างไหนครับวันนี้
สบาย สู้ชีวิตปะ เล่นนี้น่ะ
เดินกันต่อครับ ก็ มีหายใจแรงบ้างนะ เขียวชอุ่มตลอดทาง <laughs> สบายสบายครับ เรื่อยๆ เหนื่อยก็พัก อากาศเย็น ได้ออกกำลังด้วย
เราเริ่มเห็นแสงสว่างแล้ว
เริ่มเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ Finally นะครับในที่สุด เราก็มาเห็นแสงแรกแล้วครับผม <laughs> จุดชมวิวของกิ่วแม่ปานนะครับ ดูพร้อมกันนะครับ สาม สอง หนึ่ง ยัง <laughs> แต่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  โอ้ ตรงโน้นนะครับที่คนเขายืนกันนะเราไปดูจุดชมวิวกันโอ้เห็นไหมเห็นเขาแบบ จางๆไหมวันนี้แบบ เขาเรียกว่าอะไรนะหมอกเยอะเนาะ อาจจะเห็นเขาไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ รอให้เขาไปกันก็ได้
อ่าฮะ นี่ค่ะใช่
เชิญครับเชิญครับ โอเค นี่ครับมี
อ๋อสวย
มี ผู้คนมากมายนะครับที่อยากจะมาเดินกันนะครับเส้นนี้
อันไหน ตัวไหน
ฮะ
โอ้ย
เขาแบบสูงกว่าเราเลยสักเขาแล้วนะ
โอ้
เนาะ
เออ
เห็นไหม ระวังนะระวังหญ้าเยอะเกี่ยว
เออระวังนะ
เออ
ปีปีระวังนะ วิ่งตัวนิดเดียวอยู่
โอ้เห็นเห็นวิวเขามัน
สวยนะ
สุดยอดโอ้ อะไรนะโอ้ อากาศเย็นนะแต่เหงื่อเริ่มซึมนะครับผม
เย็น
เหงื่อเริ่มซึมแล้ว
เออดีอ่ะ
ดีไหม
โอ้ยไม่เหนื่อยอ่ะ
ไม่เหนื่อย
คือ แต่ว่าเมื่อกี้หนูแค่ปวดหัวแต่ก็โอเคแล้วตอนนี้
อ่า คือตอนที่มาแรกๆอ่ะ เดินนิดเดียวคือแบบไม่ไหวเลย แต่อันนี้ร่างกายผมอาจจะเดินบ่อยเลยมั้งช่วงนี้ ก็เลยแบบ สบาย ชิวๆนะ ก็คือถ้าไม่ต้องพักอ่ะเดินได้เลยอ่ะ แต่ตอนนี้ไกด์เราหายไปไหนไม่รู้นะ <laughs> ไกด์หายครับผม <laughs> เข้าป่าไปทำอะไรไม่รู้นะครับไกด์
เออ แค่เราสองคน
ลุยครับผม ตอนนี้เราก็มาถึงจุดชมวิวแล้ว นี่เลยตรงนี้ นี่ครับ <laughs> มาเข้าฉากกัน <laughs> มาเข้าฉาก finally กัน ก็เดินมาแค่ประมาณยี่สิบนาทีเองนะตรงนี้เนาะไม่ไกลมากเนาะ
อืมอืม
ยี่สิบนาทีเองเย้ถึงแล้ว
ดีจัง อ่ะถ่ายถ่ายภาพนิ่งเดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งให้
โอเค ยอด ตรงนี้ก็เป็นทางลงนะครับ นี่ที่เขาจุดชมวิวทางนู้น นี่เป็นทางลง โอ้ยโอ้ยโอ้ยสะดุด <laughs> โอ้เห็นไหมเขาแบบเยอะมากสลับซับซ้อนกัน สวยมากครับ
สดชื่นเนาะ
อืมสดชื่น โอ้ อากาศแบบ
อืม
so fresh มาก
เออ อากาศดีมากเลยอ่ะ
อากาศสดชื่น อากาศเย็น ขึ้น ถ้าขึ้นมาถึงก็หายเหนื่อยครับ นี่ทางนู้นครับ เห็นไหมเป็นทางที่เราเดินมา ตึ๊ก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  เห็นวิวไหม
อืม
จึ๊ง ไป
กินมัน ถ้าหิวก็ต้องกินอันนี้
ยิงแก้มเหรอ
อืม
อยากให้ลองมานะครับ ใครที่ไม่เคยมา ได้ทั้งอากาศดี ถ้ามีเวลาก็ลองมาเดินเล่นดูครับ อากาศดี
เดินสบายสบาย
อืม ได้ออกกำลัง ไม่ได้เหนื่อยมากนะ ผม
อืมใช่ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยมาก เหนื่อยก็พักได้ตลอดทาง แล้วก็กับวิวแบบ โอ้โห อันนี้คือแบบสวยจริงๆ โอ้ยเป็นเนินเลย ก็สวยครับ ทาง ทางลง
อืมตรงนี้
โอ้ ดูดิ มันแบบเป็นทางแบบชันอะ
สวยจังเลย
เออ สุดยอด
โอ้ดีเนาะ
ดีมาก ดีมาก
ชอบ
สุดยอดครับ
โหมันมีหลายโอ้มันมีตั้งเยอะแน่
ใช่มันมีแบบว่าทางคดเคี้ยวนั่นอีก
เออบินบินไปต่อได้อีก
ต้องถ่ายกล้องใหญ่ตรงเนี้ย เฮ้ย ไม่เหมาะ ไม่รู้ <laughs> หายเหนื่อยครับ พอเห็นวิวอย่างนี้แล้วแบบ มันหายเหนื่อยจริงๆนะ วิวสามร้อยหกสิบ สามร้อยหกสิบองศา ผมหมุนให้ดูเนี่ย หมุนครบนะ ครบรอบ ทุกที่เป็นวิวหมดเลย โอ้ ไปกันต่อ ถ้าโชคดีอาจจะได้เจอกวางผาด้วยนะครับ
เหรอ
ใช่ สัตว์ป่าสงวนไทยนะ พี่ไกด์บอกว่าเมื่อวันสองวันก็เจอสองตัว จะดูครับว่าเราจะโชคดีหรือเปล่า
ถ้าช่วงมกรามันจะอม่สีเทาๆหน่อย
นี
อ๋อนี่ไง
เรามาเจอบลูเบอร์รี่นะ
อ่าถ้าเป็นเทาๆหน่อย
บลูเบอร์รี่ป่านะ
อันนี้มันจะแบบอ่ามันจะมีแบบว่า
โอ้อันนี้ลูกใหญ่กว่า
นี่นี่นี่อันนี้อันนี้ใช่ไหมคะมันมันเริ่ม
เออเออใช่ใช่ประมาณนั้นแหละ
อ่า
นี่นี่นี่ลูกใหญ่
นี่มันเหมือนมันสุกแล้ว
อ่าประมาณนั้น
ลองลองลอง
เออ
เวลาสุกจริงๆมันจะประมาณนั้น
ลองดูนะ
มา ลอง
ลองลอง
นะ
เป็นไงบ้างคะ
ถ้าช่วงที่ว่าผมว่าอ่าเราจะกินจริงๆเราเอาเป็นกำมือเลยนะ
อืม
อ๋อ
เออเพราะว่าช่วงนั้นมันจะโอเคกว่าเยอะ
ฝาดฝาด
ครับฝาดๆหน่อย
ฝาดฝาดหน่อย
อืม
ถ้าเราต้องกินเยอะๆแล้วมันจะมีน้ำเยอะกว่า
อืม
อืมมันมีกลิ่นอะไรบางอย่างแบบ
อืมมีกลิ่นหอม
หอมหอมอ่ะอืมหอมหอม
ตอนหลังกลิ่นหอมมาเลย
ว้าว
มะยมดอย
เฮ้ยมันหอมหอมเหมือนเหมือนพวก อืมหอมอ่ะเป็นแบบกุจิ
อืม ไทยบลูเบอร์รี่
บลูเบอรี่ไทยบลูเบอรี่
อืม
<laughs>
ไทยบลูเบอรี่
เฮ้ยมันมีกลิ่นเป็นโอ้ยระวังระวังอันนี้ลื่นมันมีกลิ่นเป็นแบบว่า
อันนี้ลื่นนะฮะ
เหมือนไอ้ที่ยายาหม่องอ่ะ
อืมใช่ใช่ใช่เป็นเหมือนกลิ่นสมุนไพร
ลองยาดม อืมเฮ้ยดีอ่ะ
โอ้ลื่นลื่นลื่นอืม นี่นะครับบลูเบอร์รี่ป่า
โอ้ยถ้าพี่ไม่บอกนี่คือไม่กล้ากินเลยนะเนี่ยหน้าตาดูแบบ
ทำไม่ได้เลย
กินได้นะกินได้
แต่มีเยอะเลยนะ
อ๋อมันตรงนี้มีเยอะ
มีเยอะแต่เราไปไม่ถึง เวลาฝนตกเยอะถ้าไม่มีตัวนี้
อืม
ดินสไลด์หมดครับ
อืมช่วยชำระหน้า
อ๋อกินได้ด้วยแล้วแบบ
กินได้ด้วยแล้วก็ช่วยธรรมชาติด้วย
ดิน การดินสไลด์ด้วยบลูเบอร์รี่ป่านะครับ
อืม นี่เห็นบอล
ก็ฝาดฝาดหน่อยครับ
แต่หอมหอมเนาะ
แล้วก็ ฝาดเออแล้วก็หอมเหมือนแบบเป็นกลิ่นสมุนไพรเหมือน <laughs> เออมีความยาหม่องนิด
อื ม เออใช่เป็นเหมือนยาหม่องนั่นแหละยาหม่องพม่าน่ะ
ๆเออ ลองได้ครับลองได้ <laughs> ลุย อืมเป็นโซนกุหลาบพันปีนะครับทางลงมาเนี่ยครับต้นนี้ครับโดดๆเนี่ย
นี่ต้นมันตุ้งตุ้ง นี่นี่แบบว่าเยอะๆเลย
นั่นแล้วก็ตรงนู้นน่ะ
โอ้เป็น
ที่ขึ้นมานะเยอะมาก
ดงกุหลาบ
แต่จะเป็นช่วงมกรานะครับที่จะดอกจะขึ้นนะ
เราเป็นสีแดงแดง
เออดอกจะแบบสีแดงๆสวยครับใครอยากมาดูดอกก็มาช่วงมกราได้ครับ กำลังจะไปเดินดูวิวตรงหลัง พระธาตุนะครับ โอ้ นี่ครับพระธาตุอยู่ข้างหน้าเราเห็นไหมเอ่ย น่าจะเห็นเนาะ
ครับตรงนี้ ถ่ายรูปเสร็จตรงนี้เดี๋ยวเราก็จะเดินย้อนไปทางนี้
สวยสวย ครับผม
ครับผม
โอเค ลื่นเล็กน้อยนะแถวนี้ แถวแบบวิวหลังพระธาตุนะครับ ชุบชุบนี่ต้องข้ามมานิดนึง โอ้ เป็นพื้นที่โล่งเลยตรงนี้ ตรงนี้เป็นพระธาตุ โอ้แดด โอ้สดชื่น เรากำลังจะกลับกันแล้วนะครับ แต่ว่าทางกลับมันก็เป็นทางขึ้นกลับนะครับ <laughs> ไม่ใช่ทางลง <laughs> ก็เป็นทางขึ้น อาจจะแบบว่าสั้นๆนะ ไม่ได้ไกลมาก เหมือนต้องข้ามเนินไป
อ่าช่วงนี้
แต่ไม่ต้องกังวล
นี่ครับ
มีที่นั่งตลอดทาง
ช่วงนี้มันจะเหนื่อยหน่อยนึงพอ แป๊บนึงสบายแล้วจะลงกลับ
อ๋อ อีกต่ออีก อีกนิดนึงก็ลงยาวๆแล้วฮะ
ครับผมเลยอ่ะ
ชันๆว่าจะหายใจแรงหน่อย
ใช่แรงครับแรง
ลุยกัน โอ้
โอ้ยพี่บิ๊กพอเถอะ
เขียวอี้เลย
วันอื่นเถอะวันนี้ลูกมันเหนื่อยแล้ว
นี่ก็ทางลงตลอดทางนะครับ เขียว โอ้ หมด ลงตลอดทางนะสบายนะขาลง ชิวๆครับ เขียว เย็น ตอนลงก็ต้อง ระวังเข่านิดนึง เข่ามันกระแทกถ้าแบบมีไม้เทรคได้ก็ดีมาก ถ้าไม่มีก็เขามีไม้ไว้ให้นะ ตรงหน้าทางเข้าเขาจะมีไม้ไว้ให้ก็ หยิบมาก็ได้ครับ ก็เซฟเข่าได้ระดับหนึ่ง นี่ เจอทางเดินบันไดนะ ก็ทำทางให้ดีตลอดทางนะ ไม่ต้องกังวล ครับผมรองเท้าก็จริงๆใส่รองเท้าอะไรมาก็ได้นะ ผ้าใบ รองเท้าที่แบบคล่องตัวรัดกุม ก็จะไม่ได้ลื่นนะถ้าเราแบบเดินบนบันไดแต่ถ้าแบบบนพื้นดินก็จะมีแบบ พวกอะไรนะมอสใช่ไหมที่มันขึ้นอาจจะมีลื่นบ้าง นิดหน่อยบางจุดนะครับ ก็ ระมัดระวังกันด้วย ไปต่อ
ผู้หรือตัวเมีย
อืม
ด้วงอินทนนท์ครับ
ด้วงอินทนนท์นะตั้งชื่อให้เลยนะด้วงอินทนนท์
ครับ
บินครับพร้อม
ไป
ออกเดินทางได้
ไปแล้วหนึ่งตัว
สามสองหนึ่ง
ทิ้งเพื่อน เดี๋ยวโดนเหยียบนะ ไป
อืม
ใช่เดี๋ยวโดน โดนน่าจะโดนเหยียบ
มันคือ
มันคือด้วงค่ะลูก
ด้วงครับผม
นี่อุ้ยสีสวยมากเลยนะคะ
อืม
มีเสียงด้วย
สีสวย
มาร้องด้วย
ใครบอกว่าขากลับมีทางลง อย่าไปเชื่อนะ นี่ฮะ ขึ้นล้วนๆนะ หยอกหยอกก็ขึ้นลงสลับกันไป แต่ขึ้นทีไร หัวใจเต้นแรงทุกที เลยกันครับผม Finally นะครับเราถึงแล้วครับทางออก เนี่ย จุดวางไม้เทรค ไม้เทรคของเราครับ ถึงแล้วเย้ เดินก็ประมาณกี่โมงรวมๆ เกือบเกือบสองชั่วโมงนะประมาณเกือบสองชั่วโมงแล้วเราก็แบบ แวะถ่ายแวะนู่นแวะนี่กันนะ ฮะ ยังโอนได้ใช่ไหม โอนได้ใช่ไหมครับ ครับผม แต่ต้อง เอ่อเรื่องชำระเงินก็ เราจ่ายกับไกด์ได้เลยนะครับผม เราไม่ต้องจ่ายตรงเคาน์เตอร์นะจ่ายกับไกด์แทน นี่จุดที่ติดต่ออย่างนี้ ก็ใช้เวลาประมาณสิบสองชั่วโมงนะครับเดินขึ้นลงนะผมขึ้นไปประมาณเก้าโมงกว่าตอนนี้ก็สิบเอ็ดโมงนะ อุณหภูมิก็ยังอยู่ที่ สิบห้าองศานะครับ เดินไปประมาณ ห้าพันเก้านะครับเพราะว่าเก้าร้อยนี้ผมเดินมาก่อนแล้วประมาณห้าพันเก้าเดี๋ยวลองขึ้นไปข้างบนต่อ ข้างบนยอดดอยอินทนนท์ครับผมลุยกัน ตอนนี้เราก็อยู่บนยอดดอยแล้วนะครับ ยอดดอยอินทนนท์นะครับผม อุณหภูมิก็จะประมาณสิบสองครับ เพราะว่าตรงกิ่วแม่ปานเราประมาณสิบห้าเนาะ
อ่ะไม่เอากระเป๋ามาใช่ป่ะ
อืม ตรงนี้เราแบบสิบสององศา นี่เขาจะมี ผู้คน เป็นกองทัพอากาศนะ สถานีรายงาน ดอยอินทนนท์ครับ ก็จะมีทางให้เดินไปเที่ยวได้นะ ทางฝั่งนู้น โอ้ หมอกควันเต็ม โอ้ ตรงนี้ก็มีของกินนะ ลูกชิ้นทอด ข้าวไข่เจียว มาม่ามีไหมมาอ๋อมีมาม่ามีตรงนั้นนะ ถ้าอยากกิน ได้ได้ได้
จ้า
ลูกชิ้นทอด
ปิงกินอะไร ปิงกินอะไรหมูหรือเนื้อ
เรื่องมาเลยครับ กินได้หมด
เอาหมูฝั่งนี้เนื้อนะค่ะหมู
เรียบร้อยครับมาม่าของเรา โอ้ยร้อนๆเลย อากาศสิบองศาครับมาม่านะ สุดยอดนะ ยี่สิบห้าบาทนะ โอ้ยควัน อืม
ฟังจากเสียง
อืม
น่าจะฟินนะ
สดชื่น
อืมสุดยอด
โอ้ยดี
นี่นั่งอยู่ข้างหน้านี่เลยที่เที่ยว
สถานีรายงานดอยอินทนนท์
<laughs> เราซื้อมาม่าตรงนี้ นี่มีที่ซื้อมาม่ามีซาลาเปาลูกชิ้นนะคะแล้วก็มีพวกแบบโจ๊กครบอ่ะ
อืม อืม นี่ต้นเดือนพฤศจิกานะยังเย็นขนาดนี้ ไม่อยากคิดว่าธันวาจะขนาดไหนนะ
อืม
น่าจะเลขตัวเดียวแหละ
อืมอืม
เพราะนี่เกือบเที่ยงนะ สิบสามองศา สิบสององศาเกือบเที่ยง
อืม
เย็นสบายครับ
มาเที่ยวกันได้นะ
ครับผม มาเที่ยวกัน ตอนนี้เราก็เดินเข้ามาตรงบริเวณจุดชมวิวนะครับ นี่มีดอกไฮเดรนเยียด้วย สวย มีแบบตลอดทางเลยนะทางเข้านะครับ อืม สีฟ้าแบบสดใสมาก โอ้ แล้วก็ต้นสนนะ สวยงาม นู่นจุดชมวิวอยู่ข้างหน้า จุดสูงสุด นะครับผม เย็นอยู่ครับ อากาศ สิบสาม องศา อ๋อ เป็นบันไดขึ้นไป ตรงนี้ผมก็ไม่เคยมาเลยนะ ครั้งแรกนะ เป็นบันไดขึ้นไป มีชั้นหนึ่ง ชั้นสอง ฮะ อ๋อ โอเค
เอาดอกไม้มาไหว้พระได้นะ
อ่า อ๋อมีพระอยู่ด้วย นี่ พระพุทธศาสดาประชานาถ อืม อยู่ที่จุดสูงสุดเลย วิวนะครับ ไม่ค่อยเห็นอะไรเลย <laughs> มีเมฆหมอกเยอะครับ อากาศดีมาก